ยังนี่ ผมไปซื้อ ผมถามว่าหมกยังนี่แม่หมกแมงเง่าว่าซั่นแมงเง่ามันเป็นตัวนั่นเลยวะตัวดำๆใหญ่ๆเห็นบ่
ตัวดำๆคือยัง
กล้ามใหญ่ๆคือกระปูนบ่
งามกระปูมีหาง
กระปูมีหาง
อืมไหนเปิดเปิดเบิ่งอันเป็นไหนเปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
พี่น้องแมงเง่าตัวดำๆน่ะไหม
ไป มันก็คือโอ้
แต่มันกัด
โหสิการตรงไหนมันมาเป็นคือยังไข่นี่
อุ้ยคือเป็นได้ไงวะ
ต้องบีต้องบี
เขาเขาเขาฝากมาหรือมั้งนี่
แมนแมนแมน
เบิ่งพี่น้อง มันคือหมกยังวะ
เออเออมันหนึ่งฝักมาคือยังกุจีเนี่ย
อืมก็สิเป็นคือจะ
เออนี่ดำดำนี่ดำ
เออดำๆนี่
ไปซิมเบิ่งเจ้าก็ซิมเลยให้เขาซิมเบิ่งไหน
ซิมน้อง บ่บ่เอาเอาเส้นซิมกัน
ไปบ่
ซิมมากัน
โอ้มันตดโอ้
มา
เจ้าเป็นคนซื้อมาเมี
เออซิมมากัน ใช่ไหม
คือกุจี
คือกุจีบ่
อืม
มันบ่
มัน
เพราะว่ามันมันนะ
อืมซิมเบิ่ง
แล้วนะนะไอ้ซื้อมาตรงนี้
โอ้ย
หมกไม่เง่าพี่น้อง
กินกินกิน
บ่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  สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านสกายนะครับ ผมวันหยุดนะครับ ผมหยุดสองสามมื้อนะครับโตเกียวหยุดสองสามวันนะครับก็ บ่มีหยังเฮ็ดนะครับ ผมก็เลยมาสิมาทำความสะอาดนะครับ ทำเครื่องทำมาหากินของเรา เขาซื้อมาแล้ว มันเป็นเครื่องทำมาหากินของเราเราก็ต้องรักษาดูแลความสะอาดนะครับ นี่หัวไม้ นะครับ ผมเลียอัดดาดแล้วนะครับ กับอัน ear monitor นะครับ ผมหูฟังเจ้าของนี่แหละก็จะเอามาเซตทำความสะอาดนะครับ ให้สมกับ <coughs> เอฟ ซี เพิ่น ซื้อให้เพิ่นเฮาก็ทะนุถนอมไว้ นะครับ ใส่มันใส่ดนๆ อันนี้ไม่ไม่คู่ชินจังนะครับ ตัวนี้เป็นมันไม่คู่ชินจัง เอาผมก็เอาติดกล่องไม้มานำก็เลยเอามาทำความสะอาดนำกัน ครับมาเริ่มนะครับ ฝนก็ตกเล่นครับพี่น้อง บ้านสกาย แล้วก็เป็นของอ่อนครับมัน หัวไม่ ฝนก็ตกลิ้นพอดี หัวไม่มันจะรีบ เอามาขัดมาล้างหัวมันจะเป็นสนิม ต้องเอามาดูแลรักษาความสะอาดนะครับ พ่อแม่เอ๋ยย้อนประสงค์จะเป็นนักร้องผลสุดท้ายเรื่องของยังไง ยังจึงคือ นอนตัวอ่อนครับหลังนั่นยังสิออกเป็นลิบมัน โอ้แดงจึงถึงเลยเลย เราทำความสะอาดนะครับผมให้มันสมกับ อืมที่ที่เอฟซีซื้อให้นะครับมันเอ็นดูนะครับความน่ารัก ของศิลปินแต่ละคนนะครับซื้อไม่ให้นะครับ ยังไม่ตื่นมาซื้อ ดูแลบำรุงรักษาครับ นี่จะผมเนี่ยครับเก็บเป็นคู่ที่จังแล้วพอเก็บก็เถอะ ฟ้าผมเนี่ยว่ามันใส่กัน ต้องเอาไปได้ไปอันนี้นี่ผมบอกว่าผมอยู่ออฟฟิศนะเราอยู่นี่บ้านเซา เราอยู่บ้านเซาเรา ผมอยู่ออฟฟิศผมไม่ได้เอาไว้ออฟฟิศผมไม่ต้องเก็บแต่ว่าเจ้าเก็บแล้วเก็บเก็บเลย บรรยากาศ ตรงไหนของหน้า แปลก ฝนตกบนนอกครับที่ทางบ้าน ไม่ได้ของในการซื้อของมา มันถือว่าอะไรอะไรซื้อทานจะบอกนะครับมันคือศิลปินเขาเรื่องซื้อทานมาทำยืมกันใส่เขาเขายืมทานเจ้าไม่ได้ ซื้อทานเจ้าเนี่ย ถ้าพากันขายกดราคาดิ ถ้ากันขายกดราคาไปดิ เพราะว่าพอหาบ่ซื้อมาก็ต้องทำโทษเพราะว่าก็ต้องขายเครื่องราคา แต่ส่วนมากก็สิผมก็สิลืมเนี่ยก็สิขอซื้อ กระโดดเครื่องราคากันแต่ว่ามันไม่ได้จื้อก็เลยต้องซื้อมาคุณใหม่ สมุนครับมันก็ต้องขอซื้อน้ำแล้ว ไม่ได้เจ้าของปรับนิสัยนะ อีกอย่างนะครับผมอีกอย่างไม่เตือนนี่ ใส่งานทุกวันนะครับใส่งานทุกมือ มอนิเตอร์ ผมมาใส่หูนะครับผมมันจะงานมันมอนิเตอร์บริยินอยู่หนาไม่ที่เขาไปยินในหูเขา นะครับลองเพลงกับละเอียดกว่ากันแต่ว่าตลอดบนครับใส่เพราะว่าเสียงมักหายง่ายนะครับเสียงมักเบิดเบิดผมเป็นคนเสียงไม่ค่อยเต็มไปเสียงไม่แข็งแรงต้องหาเครื่องมาซอย ซื้อมานี่ปีกว่าแล้วยังใหม่ ยังดูแลความสะอาดตลอดยังใหม่อยู่ครับ แพงครับหน่อยๆเกือบหมื่นเลยครับหน่อยๆ เราคันใส่มาแล้วมันตกมันอย่างมันก็จะเสียไหมมันจะพัง มันตกมันห่างมันก็จะเสีย มันใส่เปลี่ยนสองเดือนแล้ว สายต้องเปลี่ยนใหม่ หกเดือนเจ็ดเดือนเปลี่ยนหนึ่งมันใส่มันสิแบบ มันโอ้ที่มันพัง โอ้ นี่เป็นคลิปทำความสะอาดหัวไม้นะครับผมรักษารักษาบำรุงไม้ของใส่งานเพื่อเป็นอาชีพของรักษา เก็บทุกงานเนี่ยไปนำทุกงาน เรื่องนี้บอกก็จะให้แล้วทำไมไม่เอาไม่มากเลยเอาละครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เลยครับพี่น้องขอบคุณนะครับ